หลังจากเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศแรกๆ พระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและอีก 13 ประเทศในยุโรป ได้ทรงมีกระแสพระราชดำรัสกับประชาชนอย่างน่าประทับใจยิ่ง เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2503 ความตอนหนึ่งว่าการผูกน้ำใจกันไว้นั้น ธรรมดาญาติพี่น้องก็ไปเยี่ยมเยียนถามทุกสุขซึ่งกันและกัน แต่สำหรับประเทศนั้นประชาชนนับแสนนับล้านจะไปเยี่ยมเยียนกันก็ยาก เขาจึงยกให้เป็นหน้าที่ของประมุขของประเทศ ในการไปเยี่ยมประเทศต่างๆ ข้าพเจ้าก็จะแสดงต่อประชาชนของประเทศเหล่านั้นว่า ประชาชนชาวไทยมีมิตรจิตมิตรใจต่อเขา และข้าพเจ้าจะพยายามเต็มที่เพื่อให้ฝ่ายเขารู้จักเมืองไทย และให้เกิดมีน้ำใจดีต่อชาวไทย